ก็ขอสวัสดีทุกคนนะครับผม วันนี้ก็กลับมาเข้าสวนอีกครั้งหนึ่ง ผมก็เพิ่งกลับบ้านอีกครั้งนะครับ วันนี้ก็เป็นช่วงบ่ายแล้ว แล้วก็ เข้าสวนกับแม่นะครับ ก็ตอนนี้เราจะเตรียม ปลูกกล้วยบนคันดินสระนะครับผม ก็มาดูตรวจสอบ ต้นไม้ที่ปลูกไว้ไผ่ที่ปลูกไว้รอดไหม แล้วก็ ตอนนี้ผมก็ได้ ขุดร่องน้ำไว้รอบ ต้นมะม่วงนะครับ ก็มีต้นไผ่ ตายบ้างนะครับ เป็นบางต้น เพราะว่าอากาศค่อนข้างที่จะร้อนแล้วฝนก็ ไม่ได้ตกมา 3 วันหรือ 4 วันแล้วนะครับ เวลาตกก็ตกหนัก แต่เวลาคือถ้าฝนไม่ตกนี่ก็แดดก็จัดมากๆเลย ก็ตอนนี้ก็เกิดปัญหาใหญ่ก็คือ ตลิ่งสระพังนะครับ ค่อนข้างที่จะเยอะเลย เบื้องต้นวิธีแก้ก็คงจะ ต้องนำหญ้าแฝก มาปลูกรอบคันดินสระ ไว้ก่อน แล้วก็เผื่อว่าอนาคตนี้น่าจะมีการ ขยายพื้นที่ในการขุดสระ ใหม่อีกครั้งเพื่อแก้ปัญหาระยะยาวในอนาคต เพราะว่าตลิ่งนี้น่าจะ พังได้อีกนะครับ ถ้ากรณีที่ฝนตกหนักมากๆ ก็เป็นปัญหาใหญ่ที่ค่อนข้างที่จะปวดหัวนิดนึงนะ แต่อนาคตนี้ถ้าเรา คิดว่าคงจะต้องซื้อที่ตรงส่วนของลุงนะฮะ จะขอซื้อที่เพิ่มเพื่อว่าเราจะขยายพื้นที่ในการขุดสระ ตรงนี้ เพื่อให้เกิดความยั่งยืนในอนาคต ตรงนี้บริเวณนี้ก็ได้ทำร่อง เตรียมที่จะทำขุด ร่อง ต้นไม้ไว้เพื่อจะทำการปลูกต้นกล้วยนะครับ ตรงนี้ ลมช่วงนี้ก็ค่อนข้างจะแรงและแดดก็จัดมากๆเลย นี่เป็นเวลา ก็ 4 โมง กว่าจะ 5 โมงเย็นแล้วนะครับเนี่ยอากาศก็ยัง แดดก็ยังแรงอยู่เหมือนเดิมนะฮะ ต้นไผ่ที่ปลูกไว้ก็ตายอยู่ประมาณ3ต้น ก็ไม่มากเท่าไหร่ ส่วนใหญ่ก็จะรอดนะฮะ วันนี้อากาศค่อนข้างที่จะลมค่อนข้างที่จะแรง ไม่รู้ว่ามันจะตกหรือเปล่าฝนนะ เพราะว่าระหว่างที่ผมมากลับบ้านมาวันนี้ช่วงเช้าก็ แถวๆนครสวรรค์ก็ฝนก็ตกนะฮะ นี่ครับสภาพอากาศ เดี๋ยวจะช่วยแม่ ยกต้นกล้วยไปปลูกตรงคันดินสระ ก็ปลูก ไว้ 5-6 กอนะครับ เพื่อไม่ให้คันดินมันโล่ง นะครับ สภาพของ ดินที่พังลงมานะครับ ค่อนข้างที่จะเป็นปัญหาที่ ใหญ่พอสมควร อนาคตคงต้องมีการ ขุดอีกรอบนะครับ เพื่อแก้ปัญหาตรงนี้ ถ้าใช้แรงงานคนก็ยกดินโอ้โหก็ไม่ใช่เรื่องเล่นเหมือนกัน นี่ครับก็ ปลูกต้นกล้วยไว้นะฮะนี่ครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เผื่ออนาคตเราจะปลูกอะไรเพิ่มเติมแล้วค่อยคิดอีกทีนะครับผมค่อยๆปรับพื้นที่ ตรงส่วนนี้นะฮะ นี่ครับ ค่อยๆทำไปนะครับผมก็ มีเวลาก็ทำไปเรื่อยๆค่อยๆพัฒนาปรับปรุงสวนต่อไป เพื่อความยั่งยืนในอนาคต